มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย อันมุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายของนักเรียนให้มีความแข็งแรงสมวัย โดยได้มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของนักเรียนเป็นประจำทุกเดือน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถติดตามการเจริญเติบโตของนักเรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของทางสาธารณสุข โดยกิจกรรมดังกล่าวยังมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียนในเชิงองค์รวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสมรรถภาพทางกาย การเคลื่อนไหว การทรงตัว ตลอดจนการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตา โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สำหรับด้านโภชนาการ โรงเรียนได้จัดให้มีบริการอาหารกลางวัน อาหารเสริม และนมสำหรับนักเรียนในแต่ละวัน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพร่างกายของนักเรียน ให้มีความแข็งแรง เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว และมีสุขนิสัยที่เหมาะสม เช่นการล้างมือก่อนรับประทานอาหาร การแปรงฟันหลังมื้ออาหารกลางวัน และการปฏิบัติกิจวัตรด้านสุขอนามัยอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ โรงเรียนวัดกลางได้มีการสร้างความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระดังงา ในการตรวจสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกเดือน และให้คำปรึกษาในการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสม อันเป็นผลให้นักเรียนสามารถดูแลตนเองได้อย่างถูกต้อง และสามารถปลูกฝังพฤติกรรมด้านสุขภาพให้เป็นนิสัยที่ดีอย่างถาวร ในด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักและปฏิบัติตามข้อตกลงด้านความปลอดภัยภายในห้องเรียนและพื้นที่โดยรอบอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ไม่เกิดอุบัติเหตุทั้งในและนอกห้องเรียน อีกทั้งนักเรียนยังได้รับการปลูกฝังให้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพ หลีกเลี่ยงโรคติดต่อ ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด และมีความระมัดระวังต่อบุคคลแปลกหน้าอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟอย่างสม่ำเสมอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านความปลอดภัย และการเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยมีการออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อมุ่งส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาของเด็กอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตามแนวทางสเต็มศึกษา ทั้งนี้ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านการคิด การสื่อสาร และความสามารถในการแสดงออกทางความคิดของเด็ก โดยส่งเสริมให้เด็กสามารถโต้ตอบสนทนา เล่าเรื่องราว และแสดงความคิดเห็นได้อย่างเหมาะสม ผ่านกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ฝึกฝนการใช้ภาษา และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ครูผู้สอนได้จัดเตรียมมุมหนังสือภายในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงและหยิบอ่านหนังสือได้อย่างสะดวก โดยมีการส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสเล่าเรื่องตามภาพนิทานที่ตนเองสนใจ ซึ่งช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และการใช้ภาษาอย่างเหมาะสมตามวัย อีกทั้งยังมีกิจกรรมการทดลองเพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล เชิงคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ โดยเปิดโอกาสให้เด็กตั้งคำถามในสิ่งที่สงสัย และฝึกกระบวนการค้นหาคำตอบด้วยตนเอง อันเป็นการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการคิดวิเคราะห์ในเบื้องต้น ยิ่งไปกว่านั้น โรงเรียนยังจัดกิจกรรมโครงงานที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการเล่น การใช้สื่อ การเรียนรู้ จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว รวมถึงกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา และการจัดมุมประสบการณ์การเรียนรู้ ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และแสวงหาความรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ล้วนมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะทางสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้ของเด็กให้มีความพร้อมในการก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กสามารถใช้ภาษาในการฟัง พูด อ่าน และเขียน เพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการถ่ายทอดความหมาย ความคิด ความรู้สึก และความต้องการของตนเอง ตลอดจนสามารถเข้าใจความรู้สึกและเจตนารมณ์ของผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม ทั้งนี้ พัฒนาการด้านภาษาเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการเรียนรู้ การพัฒนาทางสังคม และการส่งเสริมพัฒนาการด้านอื่น ๆ ของเด็กอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการคิดอย่างเป็นระบบ และการแสดงออกทางความคิด เพื่อส่งเสริมพัฒนาการดังกล่าว โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมสนทนาโต้ตอบ การแสดงความคิดเห็น การเล่าเรื่อง และการสื่อสารกับผู้อื่น ซึ่งเปิดโอกาสให้เด็กได้ฝึกใช้ภาษาในสถานการณ์จริง ในส่วนของกิจกรรมเฉพาะทาง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมท่องคำคล้องจองตามหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเหมาะสม และจัดกิจกรรมการเล่านิทานที่เปิดโอกาสให้เด็กตอบคำถามจากสิ่งที่ได้ฟัง ซึ่งช่วยพัฒนาในด้านการฟังอย่างมีวิจารณญาณและการสื่อสารเชิงโต้ตอบ จากการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องดังกล่าว ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านภาษา และสามารถสนทนาโต้ตอบกับครู และสื่อสารกับบุคคลรอบข้างได้อย่างมั่นใจและเหมาะสมตามวัย หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ นักเรียนระดับปฐมวัยของโรงเรียนวัดกลาง มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจที่เหมาะสมตามวัย อันเป็นผลมาจากการจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์อย่างหลากหลายและต่อเนื่อง ในเบื้องต้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเริ่มเรียนในแต่ละวัน การสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนกลางวัน การไหว้และทักทายกันในชีวิตประจำวัน ซึ่งช่วยส่งเสริมให้เด็กมีจิตใจที่สงบ มีสมาธิ และเกิดความรู้สึกผ่อนคลายก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ นอกจากนี้เด็กยังได้เข้าร่วมกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ เช่น การเคาะจังหวะ การร้อง เล่น เต้น รำ รวมถึงกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมส่งเสริมจินตนาการ ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกตามศักยภาพของตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการส่งเสริมให้เด็กเกิดความสนุกสนาน ร่าเริง มีอารมณ์แจ่มใส และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนทั้งในและนอกห้องเรียน ยิ่งไปกว่านั้น โรงเรียนวัดกลางยังได้ดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนให้เด็กมีพฤติกรรมที่เหมาะสมตามวัย รู้หน้าที่ มีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้อย่างเหมาะสม จากการเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ส่งผลให้เด็กมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ รู้จักยับยั้งชั่งใจ อดทนต่อการรอคอยสิ่งต่างๆ มีความกล้าในการพูด และแสดงออกอย่างเหมาะสม และที่สำคัญคือ มีความมั่นใจในตนเองอย่างเหมาะสมตามช่วงวัย หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม และคุณธรรม โรงเรียนมีการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้แก่เด็กในระดับปฐมวัย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายและเป็นระบบ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบ และจิตสำนึกในการอยู่ร่วมกันในสังคม เด็กได้รับการฝึกให้เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ลักขโมย ไม่พูดโกหก กล้ายอมรับผิด รวมถึงการปลูกฝังความเมตตากรุณา การรู้จักเห็นอกเห็นใจ และการมีน้ำใจแบ่งปัน ทั้งยังส่งเสริมให้เด็กรู้จักชื่นชมผลงานของตนเอง และผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ ในด้านการปลูกฝังความรักชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง โดยมีการเคารพธงชาติ สวดมนต์ และจัดกิจกรรมเสริมความรู้ เรื่องชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้วิถีชีวิตตามหลักศาสนา ผ่านกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่น กิจกรรมหนึ่งปิ่นโตหนึ่งวันพระ ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าวัด ทำบุญ และเรียนรู้วิถีชีวิตของแต่ละศาสนา ในบริบทที่เหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาประถมวัย โดยมุ่งเน้นให้ครูผู้สอนสามารถจัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเป็นระบบและครบถ้วน โดยการจัดประสบการณ์เรียนรู้ในระดับปฐมวัยได้ออกแบบให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล และเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงวัย โดยเน้นการสร้างวินัยเชิงบวก การใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม ตลอดจนการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลพัฒนาการของเด็กอย่างหลากหลายและครอบคลุม นอกจากนี้ หลักสูตรของโรงเรียนวัดกลางยังครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยมีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษา และส่งเสริมให้เด็กมีความรัก หวงแหน และปฏิบัติตามประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ โดยการพัฒนาหลักสูตรมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้แก่ ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน จุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยครูดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อันเป็นแนวทางที่สนับสนุนการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณธรรม โดยมีกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้า รวบรวมความรู้ด้วยตนเอง ทำงานเป็นทีม ใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อันส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง และเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับความรู้ใหม่ เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า โดยครูมีการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก เพื่อสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมฝึกทักษะที่เน้นการกล้าคิด กล้าแสดงออก และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข สอดคล้องกับทักษะชีวิตและสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นทักษะสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตในโลกยุคใหม่ อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมนอกห้องเรียนและส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์จริงให้แก่ผู้เรียน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้ปกครองและชุมชน อันก่อให้เกิดความต่อเนื่องในการเรียนรู้ และความภาคภูมิใจในผลงานที่ผู้เรียนได้สร้างสรรค์ด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมต่อบล็อกเป็นกลุ่ม กิจกรรมฉีก ตัด แปะกระดาษ เพื่อฝึกความร่วมมือ การแบ่งหน้าที่ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รวมถึงกิจกรรมบทบาทสมมุติ และกิจกรรม รูสพาร์ท ที่ช่วยฝึกทักษะ วินัย ความรับผิดชอบ และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งเป็นการพัฒนาผู้เรียนในมิติที่หลากหลาย สามจุดสาม ครูวัดประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย โดยมีการประเมินจากกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจวัตรประจำวันของเด็ก ผ่านแบบประเมินที่จัดทำหลังแผนการจัดประสบการณ์ เพื่อบันทึกพฤติกรรมการเรียนรู้ของเด็ก ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรม นอกจากนี้ยังใช้แบบสังเกตเพื่อบันทึกพัฒนาการของเด็กในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งโรงเรียนได้นำผลที่ได้มาวิเคราะห์และประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาเด็กอย่างเหมาะสม และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูผู้สอน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดประสบการณ์และพัฒนาศักยภาพของเด็กในทุกมิติ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดทำแบบบันทึกผลการพัฒนา และจัดทำรายงานนำเสนอผู้บริหาร เพื่อใช้ในการติดตามความก้าวหน้า และวางแผนส่งเสริมคุณภาพการศึกษาในระยะถัดไป